คลิปนี้ครับมีรถ 7 ที่นั่งนะครับ Full Option สภาพสวยๆนะมานำเสนอนะครับอ่ะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อย่างที่บอกต้นคลิปครับ คลิปนี้เราได้รถสวยนะครับ สภาพดี Full Option นะครับนะ 7 ที่นั่งนะครับมานำเสนอนะ รถคันนี้บอกเลยว่า Full Option จริงๆนะครับ คันนี้เป็นเจ้าตัว Isuzu MU-X 7 ที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 นะ Ultimate ขับ 4 Navigator นะครับ รถคันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะ เป็นรถปี 2021 นะครับ รอบคันครับของรถคันนี้นะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวมุกนะครับ และประวัติรถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะ ใครหารถบ้านมือเดียวนะครับ เข้ามาพูดคุยได้นะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu MU-X นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 นะขับ4 Navi มาดูเบาะกันครับ เบาะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ เบาะหน้า เบาะกลาง เบาะหลัง เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล มีที่วางแขน มีแอร์หลังนะครับ รถคันนี้บอกเลยว่า Full Option มากๆนะครับ ภายในรถคันนี้มี Paddle Shift มีจอกลาง 9 นิ้ว มี Navigator มีกล้องหลังนะครับ เซ็นเซอร์หน้ามีเซ็นเซอร์หลังมีนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Bi-LED Projector นะครับ ราคาคันนี้ครับ 1,365,000 บาทนะครับ รถคันนี้ใช้เงินออกรถดาวน์นะครับ เพียงแค่ 19,000 บาทนะครับ ผ่อนยาวๆ 72 งวดนะครับ ตกงวดละ 24,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะ ใครสนใจยังไงติดต่อรถดีอยากขาย 062 ครับ 824 2551 นะครับ นี่ดูกันไปครับ จอ 9 นิ้วนะ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวานะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ เบรกมือไฟฟ้าสะอาดสะอ้านนะครับเบาะเบอะตึงเป๊ะอยู่เลยนะครับ ได้อารมณ์รถใหม่นะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูหรือไปเช็คของรถคันนี้รอบคันกันต่อเลยครับ